เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับภาพรวมการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทีมเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์ที่มีการเปลี่ยนทีมแบบยกชุด ทั้งการย้ายออกจากสโมสรไปของทางฟาบินโย จอร์แดนเฮนเดอร์สัน นาบีเกอีตา อเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลน และเจมส์มิลเนอร์ ก่อนที่จะมีการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาทดแทนพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ โดมินิกโซบอสไล วัตรุเอนโด และคนล่าสุดกับทางไรอันกราเวนเบิร์ช นั่นจึงทำให้ทางพอลอินส์อดีตห้องเครื่องชื่อดังของทีมเราได้ออกมาชี้ชัดเลยว่าลิเวอร์พูลสามารถแก้ไขปัญหาของพวกเขาได้อย่างตรงจุดที่จุดอ่อนของทีมทำให้ภาพรวมการเสริมทัพของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ถือว่าดีกว่าคู่แข่งทีมอื่นๆ สิ่งที่ลิเวอร์พูลได้ทำลงไปถือว่าดีกว่าสโมสรคู่แข่งของพวกเขาเลยนะ อินส์กล่าว นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขามองเห็นจุดอ่อนของตัวเองและเลือกแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงเป้า อเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์เป็นการเซ็นสัญญาที่สุดยอดมากเมื่อคุณเทียบกับจำนวนเงินที่พวกเขาได้ลงทุนไป ส่วนไรอันกราเวนเบิร์ชเองก็เป็นนักเตะที่ผมติดตามดูมาตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ผมรักนักเตะคนนี้มากเลยนะ เขามีทั้งความเชื่อมั่นในตัวเองและเทคนิคการเล่นที่สุดยอดมากสำหรับโดมินิกโซบอสไลเราก็คงจะไม่ต้องไปพูดอะไรกันให้เยอะ เขาเล่นเหมือนกับอยู่กับลิเวอร์พูลมาแล้ว สอง หรือ สาม ปีเลย นอกจากนี้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักเตะเหล่านี้ก็คือ พวกเขายังคงหนุ่มแน่นมากๆ พวกเขายังเหลือเวลาอีกหลายปีกว่าที่พวกเขาจะเติบโตขึ้นไปจนกระทั่งถึงจุดพีคของเส้นทางอาชีพตอนที่อายุ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า ปี เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจเป็นครั้งแรกของทางพอล สโคลอดีตห้องเครื่องระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อประเด็นที่มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางมานานหลายปีแล้วว่าใครคือมิดฟิลด์ที่เก่งที่สุดของทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษในยุคของเขาระหว่างตัวของเขาเองกับทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของทางหงส์แดงลิเวอร์พูล หลังจากพวกเขาต่างก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นมิดฟิลด์ที่เก่งที่สุดในยุคนั้นและแฟนบอลของแต่ละสโมสรต่างก็ยกหางนักเตะของทีมตัวเอง แม้กระนั้นล่าสุดสโคลก็ออกมายอมรับแต่โดยดีระหว่างไปออกรายการ ไฟว์ ของทางช่อง YouTube ของทางริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปะการังชื่อดังของทาง Red Devil เองเลยว่าเขาไม่สามารถทำในสิ่งที่ทางเจอราร์ดทำให้กับทางลิเวอร์พูลได้และนั่นก็เป็นเครื่องยืนยันได้ดีที่สุดถึงความแตกต่างกันระหว่างคุณภาพของพวกเขาทั้งคู่นั่นเอง ผมคงไปตอบเรื่องนั้นไม่ได้หรอกนะแต่สิ่งที่ผมบอกได้อย่างชัดเจนเลยก็คือสตีเฟนเจอราร์ดเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงสโคลกล่าว ผมไม่ได้พูดมันขึ้นมาเองนะแต่ผลงานของเขามันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วแน่นอนว่าเราเป็นนักเตะที่มีความแตกต่างกันอันที่จริงแล้วต้องบอกว่าแตกต่างกันเป็นอย่างมากด้วยเขาเป็นนักกีฬาที่สามารถสร้างความแตกต่างในสนามได้ เขาเป็นคนที่จะช่วยให้ทีมพาคว้าชัยชนะได้มากกว่าแต่บางทีเขาอาจจะอยู่ในทีมที่มีความเหมาะสมกับเขาแล้ว ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมมากกว่าแต่เขาเก่งกว่าในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัว ผมต้องยอมรับเลยว่าผมไม่สามารถทำในสิ่งที่เขาทำให้กับทางลิเวอร์พูลได้แต่ในทางตรงกันข้ามเขาสามารถจะทำในสิ่งที่ผมทำให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะ ถึงผมจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็เถอะแต่ผมมองไม่เห็นเหตุผลเลยว่าทำไมเขาถึงจะไม่สามารถทำมันได้แต่ที่แน่ๆแล้วก็คือผมไม่สามารถทำในสิ่งที่เขาทำให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับทางเยอร์เก้นคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราเมื่อล่าสุดพรีเมียร์ลีกได้มีการประกาศรายชื่อกุนซือที่เข้าชิงรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมออกมาแล้ว ผลปรากฏว่าคล็อปได้ติดโผเข้าชิงรางวัลดังกล่าวกับเขาด้วยร่วมกับทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มิเกลอาร์เตต้าของปืนใหญ่อาร์เซนอลเดวิดมอยส์จากทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดและอังเก้ปอสเตโคกรูของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ จากผลงานที่การนำลิเวอร์พูลของเราไร้พ่ายตลอดสี่เกมแรกของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่นี้ไล่มาตั้งแต่การบุกไปเสมอกับทางเชลซีถึงถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หนึ่งประตูต่อหนึ่งตั้งแต่นัดเปิดสนาม จากนั้นเขาก็พาทีมคว้าชัยชนะรวดมาสามเกมติดต่อกันทั้งการเปิดสนามแอนฟิลด์ถล่มเอาชนะบอร์นมัธไปสามประตูต่อหนึ่งทั้งนั้นที่ทีมของเราเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนเท่านั้นต่อด้วยการบุกไปพลิกสถานการณ์กลับมาแซงคว้าชัยชนะเหนือทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้แบบสุดสะใจแฟนบอลสองประตูต่อหนึ่งซึ่งก็เป็นอีกนัดที่เราเหลือผู้เล่นน้อยกว่าทีมคู่แข่งร่วมหนึ่งชั่วโมงของการแข่งขันแถมยังต้องลงเล่นที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คอีกด้วย ปิดท้ายด้วยการคว้าชัยชนะในบ้านเหนือทางแอสตันวิลล่าไปแบบสบายๆ สามประตูต่อศูนย์ในช่วงต้นเดือนนี้ ซึ่งก็ถูกนับรวมกับการประกาศรางวัลดังกล่าวเข้าไปด้วย ทั้งนี้นอกจากครอปแล้ว อริซอนเบเกอร์ก็มีชื่อเข้าชิงรางวัลการเซฟยอดเยี่ยมประจำเดือนจากลูกป้องกันประตูของเขาสำหรับลูกยิงของทางมิเกลอัลมีรอนในการเจอกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วย เช่นเดียวกันกับทางหลุยส์ดิอาซที่ก็มีชื่อเข้าชิงรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนด้วยเหมือนกันสำหรับลูกยิงที่เหนือชั้นในเกมกับทางบอร์นมัธ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับแผนการเสริมทัพในอนาคตข้างหน้าของสโมสรเราบ้างดีกว่าหลังมีการเปลี่ยนแปลงแบบยกชุดในแผงมิดฟิลด์กันไปแล้ว เมื่อทางเอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ออกมาชำแหละแผนการของสโมสรเลยว่าพวกเขาต้องการปรับปรุงทีมเป็นส่วนๆได้เริ่มจากจุดอ่อนที่สุดของทีมอย่างแผงมิดฟิลด์ก่อนซึ่งเราก็ได้ดำเนินการในส่วนนั้นเสร็จสิ้นไปแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ จากนั้นแผนการต่อไปของสโมสรก็คือการยกเครื่องแนวรับของทีมเสียใหม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้า ล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก ไนน์ตี้ Minutes อีกสื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าในตอนนี้ทีมของเราได้เตรียมแผนการล่วงหน้าสำหรับเรื่องนั้นเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วด้วยการหมายตามาที่รอยเคลลี่ปะกหลังตัวเก่งของทางบอร์นมัธหลังสถานการณ์ในเรื่องสัญญาของเจ้าตัวกับสโมสรก็ดูจะเป็นใจเมื่อเขากำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีเองได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่มีความตั้งใจจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปซึ่งหมายความว่าเขาจะสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวตอนจบฤดูกาล นั่นทำให้ลิเวอร์พูลต้องการชิงลงมือก่อนด้วยการยื่นข้อเสนอเงื่อนไขส่วนตัวให้นักเตะพิจารณาตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลยแล้วค่อยเซ็นสัญญากับเขาอย่างเป็นทางการตอนช่วงซัมเมอร์ แม้กระนั้นตามกฎบอสแมนก็ไม่ได้เปิดช่องให้เราเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับเขาซึ่งนั่นจะทำให้เราต้องตกลงด้วยวาจาในเบื้องต้นก่อนรอคว้าตัวเขาในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้นั่นเอง อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่สโมสรเดียวที่ความสนใจในตัวนักเตะอยู่เมื่อทั้งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์เองต่างก็อยากจะได้ตัวเคนลี่อยู่ด้วยตาเป็นมันเช่นเดียวกัน ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของทางดาเรตแม็กอันโทนีประธานสโมสรปีเตอร์โบโรที่ได้ออกมาอ้างว่าลิเวอร์พูลปล่อยผ่านโอกาสในการเซ็นสัญญากับทางเบนจามินอาร์เธอร์ปะกหลังทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและเป็นคนที่เขามั่นใจเลยว่าจะมีค่าตัวทะลุหลัก เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ได้ในอนาคต เบนจามินอาร์เธอร์ไม่ได้เซ็นสัญญานักเตะอาชีพกับเรา และทั้ง ยี่สิบ สโมสรในพรีเมียร์ลีกต่างก็อยากได้ตัวเขา แม็กแอนโทนีกล่าว ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เป็นคนบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในรุ่นของเขา เรื่องนั้นสามารถยืนยันได้จากการที่สโมสรระดับท็อปมากมายมาติดตามดูเขาตลอดช่วงเดือนมกราคมและสิงหาคมที่ผ่านมา หนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูล พวกเขามาตามชมเกมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีของทีมเรา มันเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นพวกเขาส่งคนมาถึงขอบสนาม เพื่อมาตามดูทางเบนจี้โดยเฉพาะเลยนะ แต่ท้ายที่สุดนักเตะก็ไปลงเอยกับทางเบรนท์ฟอร์ดด้วยค่าตัวใกล้เคียงกับระดับสถิติของลีกวันเลย ผมคิดว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของพวกเขาได้ในช่วงเวลาเพียงแค่สามปี นอกจากนี้เราก็รู้ว่าเบรนท์ฟอร์ดจะสามารถขายเขาได้ด้วยสนนราคา หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในอนาคตข้างหน้า นั่นจึงทำให้เรามีการใส่เงื่อนไขได้ส่วนแบ่งค่าตัวหากมีการขายเขาต่อไปในอนาคตเอาไว้อีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ